88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็น ถังเก็บน้ำ นะครับ ถังเก็บน้ำถังเก็บเหยื่อเป็นนะครับ เก็บได้หมด นะฮะ มันจะเป็นถังพลาสติก เป็นถังยางนะครับ เป็นถังยางข้างบนก็จะมีแบบสเกลบอกนะครับ สมมุติว่าตกปลาได้ไซส์ไหนแล้วก็มาวัดวัดวัดนะครับ วัดตรงนี้ได้ อันนี้มันเป็นลายเซ็นของคนญี่ปุ่นนะครับเขามีของเขาจะชอบเซ็นชื่อเซ็นอะไรกำกับไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิด ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะครับ ด้านในเขาก็จะเป็นพลาสติกนะครับ นี่นะครับ เป็นถัง แบบนี้ จุน้ำใบนี้จุน้ำได้เท่าไหร่วะกี่ลิตร เขาไม่บอกมานะ ถ้าจะประมาณก็สักประมาณ แกลลอน5 ลิตร น่าจะอยู่ประมาณสัก10 ลิตรอ่ะ10 ลิตรน่าจะได้นะครับ ผมยืดไม่ได้นะ เพราะว่ามันพับไว้ไอ้นี่อยู่นะครับ ยืดออกมาก็จะประมาณนี้ นะครับผม อ่ะดูยากนิดนึงนี่ความสูงก็จะประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมเปิด อย่างนี้ดีกว่า นะครับ ดูรูปก็ได้นะฮะ นะครับ ผมลงรูปลงอะไรไว้อยู่หน้าเพจนะครับ มีรูปอยู่นะครับผมว่ามันยืดสุดแล้วก็จะประมาณไหนนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ นี่ ก็สะดวกนะสำหรับใครที่ต้องการเก็บเหยื่อเป็นหรือปลาเป็นๆนะครับ เพราะมันใส่น้ำแล้วมันไม่รั่วนะครับผม แล้วก็ ใส่พวกออกได้นะครับ ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมาเกี่ยวไว้ตามชุดนี้นะครับผม ออกซิเจนแบบพกพานะครับ หรือว่าจะใส่พวกเหยื่อเป็นลูกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเราไปตีเหยื่อปลอมไปใช้ลูกกุ้งกุ้งฝอยนะครับ ได้หมดเลยนะครับเห็นไหม พับเก็บแล้วก็เหลือเล็กแค่นี้เองครับผมกระทัดรัดนะฮะสะดวกต่อการพกพาครับ
เลือกชมสินค้าหน้าเพจนะครับผมนะกดเข้ามาที่หน้าเพจนะครับแล้วกดตรงคำว่าร้านค้านะครับจะพบสินค้ามากมายนะครับผมจากนั้นให้เลื่อนลงมาให้สุดนะครับแล้วกดคำว่าดูทั้งหมดนะครับอยู่ข้างล่างนะครับก็จะเห็นสินค้าทั้งหมดเลยนะครับที่ทางเพจลงไว้นะทั้งหมดจะเป็นของมือสองนะครับ เราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับถ้าไหนขายแล้วก็จะลบออกไปนะครับถ้า สินค้าเข้าใหม่แล้วก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมมีของมากมายนะต้องลองกดเข้าไปดูนะครับที่หน้าร้านค้านะครับสนใจชิ้นไหนก็เลือกแล้วก็ทักมาคุยกันนะครับหรืออยากแบบต่อรองราคาอะไรอย่างนี้ลดได้ไหมสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับยินดีบริการครับผม สินค้าเรามีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ก็เนี่ยครับตามรูปเลย ต่อมาเป็นวิดีโอนะครับถ้าเรากดเข้ามาในหมวดวิดีโอก็จะมีคลิปที่ผมทำรีวิวสินค้าเอาไว้ให้นะครับ รีวิวรอกรีวิวคันรีวิวอุปกรณ์แคมป์เดินป่าอะไรพวกนี้ครับก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ